เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมนะครับในช่วงระยะเวลานี้นะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ครับท่านผู้ชมรับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับแพ็คใหญ่สุดคุ้มนะครับท่านผู้ชมก็ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับปลอดภัย 100% นะครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับเพื่อนๆสวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนก่อนรับชมคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้แล้วนะครับเราอยู่กันในรายการเกมมือถือน่าเล่นนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับเกมที่ผมจะมานำเสนอทุกคนนะครับมีชื่อว่า Dynasty Warrior Overlord นะครับท่านผู้ชมก็เอาใจแฟนสามก๊กครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับเปิดโหลดล่วงหน้าบน store ไต้หวันนะครับพร้อมลุยวันพรุ่งนี้ 19 มกราคมนะครับในวันนี้ที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ 19 นะครับท่านผู้ชมก็ทางเกมเนี่ยได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีให้โหลดในบน Play Store ไทยนะครับเพื่อนๆจะมีให้ในไต้หวันเท่านั้นนะครับทั้งระบบจะมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ภาษาไต้หวันแน่นอนก็จะมีใช่ไหมแล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมแนว 3D Action MMORPG ครับท่านผู้ชม ล้างโอ้โหคอมโบสุดมันนะครับ ลิขสิทธิ์แท้จากโคอินะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเมื่อโคอิเทคาโมะนะครับภายในเกมมีโหมดต่างๆทั้ง Main Stage นะครับสร้างปราสาทส่วนตัวและ PVP Battle นี่น่าสนใจมากๆเลยครับกราฟิกของเกมนี้นะครับค่อนข้างมีคุณภาพสูงมากๆกว่าแบบเกมสามก๊กที่ผ่านๆมานะครับเพื่อนๆเกมนี้แบบเอาใจ 3D อ่ะ 3D MMORPG ก็น่าจะรู้ๆกันนะครับเพื่อนๆว่ามันจะแบบอลังการนะครับ ปรับใช้ skill ตามความถนัดนะครับชุด costume ต่างๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเกมกันเลยนะครับคร่าวๆนะครับเพื่อนถ้าใครอยากให้ผมเล่นเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมจะมา stream ให้นะครับเพื่อนๆเนี่ยภาพแบบโอ้โห อลังการมากลิโป้เป็นลิโป้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โห เกมนี้ผมว่าผมก็น่าจะเล่นนะครับ ถ้ามาในไทย global ยังไงก็ลุยแน่นอนนะครับเพื่อนแต่พอดีมันเป็นแบบ เปิดล่วงหน้าบน store ไต้หวันนะครับผมก็ยังไม่ค่อยอยากจะแบบ ลงไม้ลงมือเล่นแบบเต็มกำลังสักเท่าไหร่นะครับผมรอให้ตัวเกมเนี่ยมาเป็นทางการใน global ดีกว่านะครับแบบเปิดในไทยนะครับเพื่อนๆจะได้เล่นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราสามารถโหลดได้ที่แท็บนะครับ QOO App นะครับแล้วก็ iOS Android นะครับตามนี้ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับ3ก๊กครับเอาใจแฟน3ก๊กครับ โอ้โหจูล่งกวนอูเล่าปี่นะครับเตียวหุ้ยโอ้โหมาหมดนะขงบงขงเบ้งอะไรมาหมดนะครับเกมนี้เราภาพอย่างที่บอกไปสวยมากครับ สังเกตว่าเกมนี้เนี่ยจะมี map อยู่ตรงบนขวามือบนด้วยนะครับว่าเราสามารถแบบว่าเห็นศัตรูเห็นแผนที่นะครับว่าเราจะขยับเคลื่อนย้ายทัพไปทางไหนก็ได้ด้วยนะครับเราจะเห็นมุมกว้างมากเหมือนเป็น Open World นะครับท่านผู้ชมแต่เป็น 3D Action นะครับ โอ้โหนี่ครับ ผมยังไม่รู้นะว่าเราสามารถเล่นหลายตัวพร้อมกันได้หรือเปล่านะครับแต่คาดว่าน่าจะได้นะเพราะขึ้นชื่อว่าเป็น MORPG นะครับคาดว่าจะอย่างนั้นนะ โหนี่ครับเหมือนว่าจะสามารถร่วมเล่นแบบไปกับเพื่อนได้ด้วยนะจากในตัวอย่างที่ผมเห็นนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับตรงนี้ข้อมูลเบื้องลึกเนี่ยเราต้องลองไปเล่นเองครับเพื่อนๆแต่ถ้าดูในตัวอย่างเนี่ยแน่นอนครับว่าเห็นมีการแบบ ร่วมมือกับเพื่อนออนไลน์ด้วยนะครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวอย่างเกมนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดเล่นกันนะครับเพื่อนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ โล